เอกกี้ซียูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยยากาแฟยามเช้ากับสาวเจียงไฮ้ มันคือลำแต่ละ พี่น้อง นะครับอย่าหยอกอะไรเลย นะ ตอนนี้นะครับ ภารกิจนะครับ ก็คือกินกาแฟ
อ้าวอุตส่าห์มองดูจะไล่นก
พักกินกาแฟก่อนนะครับ นะแล้วเดี๋ยวเราจะนะครับอีกกี้จะเอาที่อุปกรณ์ติดตั้งนกไปติดตั้งนะครับ เอฟ ซี เนาะ นะครับ ตอนนี้ก็ ขอนั่งชม บรรยากาศการไล่นกนะครับ อือหือ อือหือ สุดยอด เป็นไงกล้ามขึ้น
เครื่องนี้ใช้ได้ดีมากเลย
เกิดเมื่อ
just
เหรอโอ้ซาร่า
โอ้
เธอทำไมออกกำลังกายได้ดีมากเลย
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันสามารถทำให้แบบหุ่นคุณบุ๊บบัมได้ขึ้นกว่าเดิม
หุ่น เอ อ หุ่นคุณเหมือนเดอะฮักเลยจอร์จ
คุณจะได้มีกล้ามแขน คุณจะได้ลุย
สุดยอดมากเลยซาร่าหุ่นของเธออย่างกับเดอะฮักแน่
โอ
ภาคผู้หญิงเนาะพี่น้อง
้ สุดยอดเลยจอด
โอ้ยเจ้านี่ก็ได้นะภาคค่อยหัวแต่เศร้าไร เดี๋ยวนี่นี่ค่อยเห็นภารกิจค่อยแล้วนี่ นี่หอยนะครับ เอฟ ซี นี่เห็นไหมครับนะเป็นตุ่มเป็นหน่วยอยู่นะ นะครับ วันนี้เอกกี้ซียูจะนะครับทำหุ่นไลกาเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวจะงมหอยนะครับงมหอย ในคลองนะครับคลองไส้ไก่หน้าบ้านนี่แหละครับนะ เขาเอ่นว่าคลองไส้ไก่พี่น้องนะคลองแบบนี้นะ
เดี๋ยวไปงมหอยที่นอน
เราเห็นน้ำแบบนี้เลยนะครับ อยากอยากเลี้ยงปลาเนาะอยากเลี้ยงปลาเนาะ ถ้าจะถ้าจะจับง่ายมั้งจะว่าบ่
ง่ายนะ
เนาะ
จับง่าย ทำความสะอาดมันก็โอเคแล้วเนี่ย
เนาะ แต่ว่าเราเปิดน้ำเข้าออกเข้าออกตลอดไง
อ่าเราก็ใช้ เอ่อ อะไรนะเขาเรียกอะไรที่นี่เขาเรียกแยงอ่ะกันไง
ตะไคร่ตะไคร่ เงียง
<laughs>
แต่แล้วสาวเหนือเริ่มพูดคำว่าเงียงแล้ว
อ้าว ลืมไปซะละ
ลืมลืมภาษาเหนือแล้วก็
<laughs>
อยู่กับโซ่หลายหลายพี่น้องนะ เนาะเราจะทำตะข่ายนะ แล้วเอาปลา
อืม
ปลามาลงที่แบบว่าสักสองสามเดือนที่เก็บขายได้เนี่ยปลาอะไรเนี่ยเราต้องไปดูข้อมูลหาข้อมูลก่อนนะครับว่านะครับ
ก็ ต้อง ใช่
ปลายังที่ว่าเลี้ยงไอ้สักสองสามโมงเอ้ยสองสามโมงสัน สองสามเดือนแล้วแบบว่าขายได้นะนะ
อ่า
เนี่ยเราต้องหาปลาแบบนั้นเนาะ เพราะว่าน้ำบางทีมันแห้งไงมันไม่ทันไง
แมน
พอมันมันหมดหน้านาปังเนี่ยน้ำตัวนี้จะแห้งเลยนะครับ
เราต้อง
เอฟ ซี นะครับมันจะแห้งขอดเลยนะครับเดี๋ยวถ้าปลาเราไม่โตเลยเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเสียหายเสียเปล่าๆเนาะ
ใช่
นะเออเออเราก็ ต้องหาข้อมูลก่อนว่า สองสาม เดือนขายได้ได้กินอะไรแบบนี้แล้วก็เราทำนาปังปุ๊บเราเอาปลามาลงปั๊บเนาะ พอเกี่ยวข้าวนาปังปุ๊บ เราก็เอา ปลาขายพร้อมกับข้าวนาปังเลย
อืม
คนที่เขาเฮ็ดนาปัง อะไรคนที่เขาทำนาปังแล้วเขา ไม่มีกับข้าวเขาก็เอาปลาเราไปกินเฮ้ยเลยเอาแผนการดีขนาด
เออ
แผนการดีนะ
<laughs> อยากคุยด้วยฮะ
อะไรนะ
หน้าโฮเตโมคิตตี้นะคะ
เหรอ อืม
อ่า
นี่แหละเนาะวางแผนไว้อย่างนี้นะนะทุกท่าน เอฟ ซี นะครับนะคลิปนี้เช้าๆนี้เอกกี้ก็นะครับ มากินกาแฟแล้วก็พูดคุยกันประษาคน รู้จักกันนะครับ
ผู้เฒ่า มันผู้เฒ่า
ภาษาผู้เฒ่าเหรอ
อืม
เฒ่าบ่ไผเฒ่า
เจ้า
บ่อ่ะดูนี่นู่นนู่นขยับ นู่น
มันดีมากเลยจอส
สุดยอดเลยซาร่านะ
อ๋อ
เจ้ายังเคย ยังกระเดือฮักภาคภาคผู้หญิง <laughs> นะโอ้ยโอเคครับคลิปนี้เอกกี้กับภรรยาเดอะฮักนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
สวัสดีค่ะแข็งแรงทุกเช้า